กราบนมัสการจ้ะปู่
เจริญพร
เอาอยู่ดีสำบายบ่เจ้าค่ะ เสียงคือเป็นจังซั่นจ้ะหายไปไวเจ้าค่ะ
แม่นบ่สบาย
ค่ะ ไม่มาหลายเจ้าค่ะ
เออ
ค่ะ
ไปให้เด้อมื้อนี้เพิ่นบอกว่าน่ะ
อืมมื้อสันวันดีเอาไปโค้งสุดท้ายค่ะมื้อนี้เฮาเป็นจังไดค่ะปู่
ส่งไทย
จ้ะ
แต่ว่าบ่มีฝันดอกเด้อเพราะว่ามันแบบสภาพบ่ดีปานใด
จ้าบ่เป็นหยังค่ะปู่แต่ว่าจุดธูปวันพระได้บ่ล่ะจ้ะ
เออจุดธูปได้อยู่ ก็ไปลงให้เบิ่ง
จ้าได้ตัวใดล่ะปู่เลขธูปอ่ะ
เออ เลขธูปได้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่ได้ส่งให้เบิ่งเลขธูป
จ้า
ได้หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สามเลขธูปอืมเลข เลข
สาม
โอ้หนึ่งสี่นี่มักนำอยู่เด้อนี่เลขงาม
ไปตัดเบิ่งเอาเด้อที่สามตัดเบิ่งเอา
จ้าตัดเบิ่งเอาอันนี้เลขธูปวันพระใหญ่เนาะปู่
แม่น
จ้า
อันเพิ่นว่าจังซี่แหม เฮาก็บ่เคยตีเขาเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าหนึ่งนี่เป็นเจ็ดก็ได้ว่านะ
อืมเพิ่นตีเอาตัวแปรไปพร้อม
แม่นแปลพร้อม
จ้า อืม
เออเขาแต่ก็เพิ่นต้องใส่คงสิเป็นเจ็ดสี่เนาะ
จ้า
เจ็ดสี่เจ็ดสามจังซี่แล้วก็ตีเอาเนาะ
จ้า จ้า แปลเอาก็ได้เลขธูปแต่ว่าได้หนึ่งสี่สามเนาะปู่
แม่นตัวจริงๆอะคือเห็นอยู่หนึ่งงามนี่คือหนึ่งที่สาม
ค่ะปู่อืม จ้า
แต่ว่าท่านได้ลงเพจเบิ่งมันมันคาดกันนี่ล่ะคาดตะไคร่กันอย่างอยู่ บ่ทันได้สะดวกปานใด
ค่ะปู่ จ้า บัดที่นี่อั่นเลขอันสูตรเฮาคำนวณเฮาเด้ค่ะปู่
เอ่อเลขคำนวณเฮาก็มี เอ่อวิ่งสอง
จ้า
เอ่อล่างบน
จ้า
เอ่อจับคู่ก็ สองสอง
จ้า
สองสี่
จ้า
สองหก
จ้า
เอ่อเลขสามตัวเฮาก็หนึ่งสองสอง
จ้า
แต่ว่า กูไปเตือนก็บ่ได้ว่าเด้มันลืมว่าจังไดก็บ่ฮู้
จ้า
เขาอั่นเขามาขายลอตเตอรี่ให้เขาจับหนึ่งสองสองให้
ค่ะ
เออจับมาแล้วเบิ่งเอ้าเลขคือตรงเลขคำนวณแท้เนาะว่านี่ว่าน่ะ
อืม อืมค่ะ
ตามที่ว่าได้คิดว่ามันเด้
จ้า คือแม่ค้าลอตเตอรี่จับให้แม่นบ่จ้า
แม่น
อ๋อมันตรงกันกับเลข
เอานี่ลง
จ้า
จังหวะตัว เอานี่ลงกูเอานี่ลงนะ
อืมค่ะมีโชคเนาะปู่เนาะ
มีตัวเดียว เออ มีคู่เดียวคนละว่าน่ะ
จ้าแสดงว่าเลขยังคงเดิมเนาะปู่
ก็เลย แม่นก็เลยได้เอา
เลข จ้า
คูณสองคู่
ค่ะ เลขมันก็ตัวเก่าที่เราปล่อยต่องวดเนาะปู่เนาะ
แม่นบ่ไปหน้ามาหลังตัวเก่าเก่า
จ้าตัวเก่ามาเพิ่มเติมคือเลขธูปหนึ่งสี่สาม
แม่น
แต่ว่าหนึ่งสองสองนี่ตัดเล่นนำเด้อผู้ใดมักหนึ่งสองสองหนึ่งก็เล่นได้เนาะปู่ตัดเล่นได้
แม่น เล่นได้คือกัน
ค่ะ ก็จับให้เบิ่งหางเดียวนี่ล่ะพิจารณาเบิ่งแต่ว่าถ้าผู้ใดมักเลขธูปก็จัดโลด
แม่น
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสี่หกหกสี่นี่ กลับหัวมือได้เลขหกเนี่ย
จ้าอันเลขเด่นมีสองมีสี่มีหกนี่บ่ปู่ให้กลับไว้คือเก้า
แม่น
จ้าหกกับเก้าระวังระวัดระวัง
ถ้ามันกลับหัวเป็น เอ่อเก้าสี่สินะ
ค่ะปู่อืม
เก้าสี่เก้าเนี่ยมันกลับหัวนี่
จ้า ขัน
ยันเป็นไปท่านนะ
จ้า ค่ะปู่แต่ว่าเลขวิ่งมาเลี้ยงก็คือเลขสองเนาะปู่เนาะให้สองตัวเดียวโคโล
แม่น สองตีเดียวก็รอ
อืม สายแลนกันเบิ่งกันมักกะจัดโลดนี่หรือมีมีตัวใดแม่นๆก็ลองมาประกบเลขวิ่งปู่เบิ่งเนาะบนรางสองมาแรง
แม่นผู้ใดวิ่งตัวใดมันเด่นเนี่ยเอามาสบกบเบิ่ง
อืมมันก็สิ
ยังมีโชคมีลาภ
อืมค่ะปู่ก็สิหกนี่ตัวหกเดินดีหลายงวดติดเลยแม่ปู่
อืม
อืมเลขหกนี่เดินดีมาหลายงวดแล้วบ่แม่นสี่ห้างวดแล้วบ่
อ่ะ
อืม
เป็นอายุแต่ว่าจังไดมันก็สมมุตินี่
จ้า
ผู้ก็ท่านในใจกัน
จ้าเลขออกวันพุธซ้ำบัดนี้เออสิออกขี้ให้ๆก็สิบ่หนึ่งสองสองนี่บ่ปู่
ก็นี่แล้วเด็กคนนี้มันออกเหมือนวันพุธเนี่ย
จ้า อืม
นี่แล้วมีอะไรอีกกันเนี่ยหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ย
จ้าแต่ว่าเลขเลขหนึ่งสองสองนี่มันบ่มาสามตัวแท้ให้ตัดเล่นคือสองสองก็ได้สองหนึ่งหนึ่งสองก็ได้แม่นบ่ปู่เพราะว่ามันบ่เคยออกสามตัว
มันมันมาสามโปหรอกมันมากับมาเลข
อืม เลข
เลขหน้าเลขหลังมันมา
อ๋อเลขหน้าเลขหลังจ้า
เออ
อืม
มันกันมันออกตัวขับเลขเลขหน้า
จ้าอืมค่ะ ลองเบิ่งเด้อ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งอันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วมันปู่บ่สบายปานใดก็ยังมาโค้งสุดท้ายให้อยู่เนาะ
บ่เป็นหนังตัวข้อเห็นบ่ได้อยู่
ค่ะปู่เอา เอฟ ซี แน่จ้า
อ่าอีกคนเด้ออีพี่ทุกคนทุกคนเด้อ มีความไม่สมบูรณ์ผลผลความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี เอ่องวดนี้ขอให้เรื่องฟังน้องกันทุกคนเด้อคนป่ารักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุ สาธุนมัสการเจ้าค่ะ เอาค่ะ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายปู่ก็ยังคงเดิมที่ปล่อยไปต่องวดจ้ะ หนึ่งตุลาหกแปดเนาะเด่นนี่เลขเด่นมีสองมีสี่มีหก ปู่ว่าให้กลับเลขหกเป็นเลขเก้าไว้นำแน่ลาวังยาก หรือผู้ใดจะจับนี่นี่ก็ได้เด้อค่ะสองสี่สี่สองสี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่ ในสามตัวนี่ล่ะมาเด่นแต่ปู่ให้คือวิ่งสอง ฟันวิ่งสองไปบนรางจับให้คือสองสองสองสี่สองหกสามตัวเม็ดเดียวหนึ่งสองสองจ้ะ แล้วก็มีเลขธูปเนาะค่ะจุดวันพระใหญ่ ได้หนึ่งสี่สาม เลขธูปหนึ่งสี่สามนี่ให้ตัดเลนพร้อมเด้อค่ะสาบนาขึ้นให้อยู่นี่ล่ะอันนี้เป็นเลขธูปจ้ะ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายถึงเลขธูปแล้วก็ มาย้ำตัวเลขเนาะค่ะที่ปูปูไปตั้งแต่ต้นงวดพุ่นละ ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงค่ะตัวเลขก็ยังคงเดิมเนาะค่ะเนาะแต่ผู้ใดสิตัดหนึ่งสองสองนี่ตัดหนึ่งสองสองหนึ่งก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าปู่ว่าเลขบ่ค่อยออกสามตัวเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ขอบคุญขอบคุณปู่นะคะบ่สบายปานใดก็โทรมาโค้งสุดท้ายให้สาวนาเอามาฝากพี่ตอนน้องช่วงนี้เนาะค่ะหน้าฝนค่ะฝนตกตกกะระมัดระวังนี่เด้อขับรถขับลากะระมัดระวังค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยโรคภัยไข้เจ็บก็หลายหลายค่ะไปโรงพยาบาลก็มีโรคแปลกๆมา เอากันนี่ล่ะค่ะผลข้างเคียงสงสัยน้ำขีดวัคซีนนี่ล่ะ สาวบ้านนาคิดว่าจ้ะ บ่เคยป่วยก็ได้ป่วยบ่เคยเข้าโรงพยาบาลก็ได้เข้าพี่น้องจ้า เอาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยดูแลสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดจ้ะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็รวยๆเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆ